เชิญพี่นพเข้ามาเอ่อเล่าเรื่องนี้ฟังครับพี่นพครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูครับ
ครับก็พี่นพครับใน paper เมื่อเช้าผมเห็นพี่เขียนน่าสนใจดีคือช่วงเวลามันเกิดม็อบหรือเลือกนายกเนี่ยเซ็ตมันจะ perform ยังไงหรือมองข้างหน้าเนี่ยพี่มองว่าจะมีปัจจัยอะไรกดดันเซ็ตบ้างครับพี่
ครับก็จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับใน paper strategy ของผมที่ออกเมื่อเช้านี้นะครับ
ครับ
ผมก็ขอเริ่มที่สไลด์หน้าแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการประชุมเฟดในช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยผมคิดว่าเฟดเนี่ยก็คงจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดประเมินไว้นะครับเพราะว่าตลาดตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าจะขึ้นประมาณสักยี่สิบห้าบิปอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการขึ้นหลังจากที่เขาพักการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบก่อนมานะครับ
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อตลาดมากนักเพราะว่าตอนนี้ตลาดก็คาดการมากกว่าโอกาสมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้นะครับแต่ว่าประเด็นที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเราอาจจะอย่าเพิ่งชะล่าใจว่ามันจะปรับตัวลดลงได้ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยโอกาสที่เงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะกระตุกตัวขึ้นมาได้นะครับ
อืม
หลักๆเป็นเพราะว่าเรื่องของตลาดแรงงานเนี่ยผมคิดว่ายังคงตึงตัวอยู่ถ้าเราดูเนี่ยการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจริงๆก็อยู่ยังอยู่ในระดับที่สูงกว่า สองแสน ตำแหน่งต่อเดือนผมคิดว่าถ้าเกิด จะหากอยากให้เฟดเขาสบายใจเนี่ยผมคิดว่าอัตราการจ้างงานเนี่ยมันน่าจะต่ำกว่านี้นะครับแล้วก็รวมถึงอัตราการว่างงานเนี่ย เดือนที่แล้วเนี่ยยังลดลงด้วยซ้ำไป
อืม
จากเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ลดลงมาเหลือ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ซึ่งผมคิดว่าเฟดเนี่ยอยากจะเห็นอัตราการว่างงานของของสหรัฐเนี่ยขึ้นไปแต่ระดับสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงจะสบายใจ
อ่าฮะ
ที่จะกดเงินเฟ้อลงมาได้อันนี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดแรงงานเนี่ยก็ยังคงดูตึงตัวอยู่นะครับ
ฮะ
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราค่าจ้างแรงงานยังขยายตัวมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจำได้เนี่ยเอ่อทางเฟดเนี่ยเขาอยากให้เห็นอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
ฮะ
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงจะทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยลงมาสู่เป้าหมายที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดือนล่าสุดเนี่ยอยู่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนผมคิดว่ายังค่อนข้างที่จะห่างไกลนะครับ
ฮะ
ก็อาจจะทำให้ตัวตัวตัวเฟดเนี่ยเขายังมีท่าทีที่เข้มงวดต่อการดำเนินนโยบายการเงินอยู่
ใช่อันอันเนี้ยมันสำคัญเพราะว่าเงินเฟ้อในสหรัฐนะฮะมันขึ้นเพราะว่าคนมีตังค์คือคนมีงานทำมี เงินเดือนเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาตังค์เนี่ยมาซื้อของได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือทำยังไงให้คนมีงานทำน้อยลงแล้วก็มีเงินเดือนขึ้นน้อยลงแล้วก็พอเงินน้อยลงเงินเฟ้อก็จะลดลงตามมานะซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป้าหมายสำคัญซึ่งผมเห็นด้วยกับพี่นพที่บอกว่ายังวางใจไม่ได้นะว่าเฟดอาจจะไม่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ครับผมก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็ฐานสูงด้วยนะครับ
อ๋อ
เอ่อช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเดือนสุดท้ายละที่เงินเฟ้อเนี่ยจะปรับตัวลดลงมานะครับอันนี้เราได้ลองทำตัว ประมาณการเงินเฟ้อในแง่ของระดับอัตราการขยายตัวของ inflation เนี่ยในระดับที่ต่างๆกันนะครับ อย่างเช่น
อือฮึ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ month on month ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าสังเกตเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ย จะลดลงหรือว่าเท่าเดิมเนี่ยก็คือเงินเฟ้อจะต้องไม่เปลี่ยนแปลง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ month on month
อ่าฮะ
แต่ถ้ามากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งตัวเลขล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month ในเดือนมิถุนายน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นละตั้งแต่เดือนมิถุนายน เป็นเดือนสุดท้ายละเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาด้วยนะฮะก็อาจจะเป็นแรงกดดันอีกทำให้เงินเฟ้อเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะไม่ลงก็ได้นะครับ
อืมฮะ ใช่แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดดูจากแค่สอง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ที่ที่พี่นพเล่าให้ฟังเมื่อกี้เดือนล่าสุดแล้วถ้าเกิดมัน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆเนี่ยสิ้นปีมันจะกลับไปที่สี่กว่าอีกรอบ
ใช่ใช่แล้วก็ข่าวไม่รู้คุณฟุกพูดไปยังก็คือเรื่องของรัสเซีย
อืม อ่าอ่าใช่เมื่อเช้าเล่าให้ฟังไปแล้วฮะว่า
อ๋อโอเคครับอันนี้ก็เป็นแรงกดดันหนึ่งเพราะราคาน้ำมันราคาอาหารเนี่ยอาจจะกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้น
ว่า อ่า ธัญพงธัญพืชขึ้นอีกใช่
ใช่ผมก็คิดว่าเงินเฟ้อเราอย่าเพิ่งชะล่าใจว่ามันจะปรับตัวลดลงได้ต่อเนื่อง
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยคงนโยบายการเงินที่เข้มงวดตลอดทั้งปีนี้หรืออาจจะขึ้นด้วยซ้ำไปซึ่งตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายละแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่อาจจะเปิดช่องที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ต่อเนื่อง
ต่อไป อืม ครับ อ่าฮะ อืม
ซึ่งตลาดก็ต้องมา price in กันใหม่นะครับครับ
ครับ
ในสไลด์หน้าปรับหน้าถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการเมืองแล้วที่คุณฟุกอยากอยากรู้นะครับก็พอดีผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยตลาดก็คาดการณ์หรือว่าคาดหวังว่าเออเราจะได้ ตัวนายกแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่หลายเรื่องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูบทสรุปเลยถ้าเกิดได้ตัวนายกจริงๆเนี่ยก็จะทำให้ตลาดหุ้นตอบสนองในทางบวกนะครับ
อืม อืม
ผมไปดูสถิติย้อนหลังในช่วงสองการโหวตเลือกนายกครั้งล่าสุดในสมัยคสชเนี่ยมีสองครั้งนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะเห็นว่าหลังจากที่เรารู้ตัวนายกแล้วเนี่ยตลาดหุ้นก็จะปรับตัวขึ้นตอบสนองในทางบวกนะครับในช่วง
อืม
สองถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยจะปรับตัวขึ้นประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืมก็ถือว่าเยอะนะ
ใช้ได้เลยครับผมครับผม
เออเออ
แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยคนก็อาจจะกังวลกังวลเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วม็อบล่ะม็อบเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูต่อไปแต่ว่าอยากจะดูในรายละเอียดว่าโอเคถ้าเซ็ตโดยรวมเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับตอบสนองในแง่ของการโหวตนายกนายกเนี่ยมีความชัดเจนเนี่ยเอ๊ะแล้วเซ็ตจะปรับตัวขึ้น มีกลุ่มไหนที่น่าสนใจนะครับในสไลด์หน้าถัดไปก็
ฮะ
จะเห็นว่าผมก็ลองไปดูนะครับกลุ่มที่จะ outperform ตลาดเนี่ยก็มีหลายกลุ่มอย่างเช่นตลาด เอ็ม เอ ไอ Construction นะครับ Transport Commerce อันนี้ก็จะอ่อนไหวกับเรื่องของการเมืองแล้วก็จะเป็นอิงกับนโยบายของภาครัฐที่อาจจะออกมาในอนาคตด้วยนะครับส่วน
อืม
sector ที่จะเป็น Market Perform เนี่ยก็จะเป็น sector ใหญ่ๆอย่างเช่น Energy แล้วก็ Bank นะครับแล้วก็ส่วน
อืม
sector หลังๆเนี่ยก็จะเป็นพวกหุ้นที่อาจจะมีค่า beta ได้ไม่สูงนะครับก็อาจจะทำให้ underperform ในช่วงที่ตลาดปรับตัวขึ้นครับผม
อันนี้อันนี้ผมพูดได้ไหมพี่ว่าเวลาเป็นอย่างเงี้ยหุ้นเล็กดูเหมือนจะ วิ่งดีกว่าหุ้นใหญ่
ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะฮะ
แล้วก็หุ้นหุ้นเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอย่างกลุ่ม ไฟแนนซ์ เนี่ยมันก็จะอิงกับนโยบาย
ภาครัฐมากกว่าใช่
พอ ใช่อย่างมีประชานิยมหรือว่าช่วยเหลือคน
ฮะ
ระดับล่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้กลุ่ม เซนซิทีฟ พวกนี้จะปรับตัวขึ้นได้ดี
ใช่เพราะเพราะเวลารัฐกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะก็ส่วนใหญ่คนกระตุ้นก็ต้องกระตุ้นคนที่แบบรายได้น้อยผู้ด้อยโอกาสในสังคมเนี่ยซึ่งพวกนี้อาจจะเป็นลูกค้าหลักของพวกเอ่อไฟแนนซ์เอยหรือพวกบริษัทเล็กๆมากกว่าบริษัทใหญ่บริษัทใหญ่บางทีต้องรอตลาดภาพรวมเศรษฐกิจภาพรวมมากกว่าที่จะเป็นแบบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐนะ
ครับก็หลังจากที่ เราพอที่จะประเมิน upside ของเซ็ตในแง่ของความชัดเจนด้านการเมืองเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมว่ามีนักลงทุนไม่น้อยเลยที่กังวลเรื่องม็อบนะครับแต่ว่าผมอยากจะตั้งข้อสังเกตนะครับว่าสองข้อนะครับคือม็อบเนี่ยถ้ามาเนี่ยแน่นอนกระทบต่อเซ็ตแน่นอนนะครับแต่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพัฒนาการของม็อบ
อืม ฮะ
ว่าจะขยายวงขนาดไหนจะยืดเยื้อขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดู
ฮะ
ข้อสังเกตที่ผมอยากจะตั้งไว้ก็คือ ตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นแกนนำม็อบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสสพรรคก้าวไกลไปแล้ว
อืม
ทำให้ขาดผู้นำม็อบอาจจะไม่มีน้ำหนักเหมือนกับแต่ก่อนนะครับข้อที่สองก็คือ
อืม
เรื่องของม็อบเนี่ยจะสังเกตว่าการชุมนุมในระยะหลังๆเนี่ยจะเป็นแฟลชม็อบก็คือมาเป็นพักๆเป็นจุดๆไม่ยืดเยื้อแล้วก็จบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนักทุนที่กังวลเรื่องของม็อบเนี่ยเออมันก็มีนะครับตอนช่วงสมัยที่คุณประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยก็มีม็อบอยู่เอ่อช่วงที่ผมคิดว่าเป็นพีคที่สุดของม็อบเลยเนี่ยก็คือตอนช่วงปี
อืม อืม อ่าฮะ
สองพันสิบ
อืม
ตอนประมาณสักเดือนตุลาคมซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยก็จะมีม็อบเกิดขึ้น เป็นระยะระยะเลยนะครับแต่ว่าที่ผมมองว่าเป็นพีคเนี่ยเพราะว่ามีการใช้พรกฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็มีการสลายการชุมนุมด้วยถ้าจำกันได้นะครับซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยเซ็ตตอบสนองปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะปรับตัวลงประมาณสัก
อืม อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ครับคุณฟุ๊ก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของ upside จากการได้ รู้ความชัดเจนในเรื่องของการโหวตเลือกนายกกับ downside เนี่ย
อืม
ผมคิดว่า upside มันมากกว่าแล้วก็ดูน่าสนใจนะครับก็อาจจะทำให้นักลงทุนจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็อาจจะเริ่มมาเก็งกำไรละ
อืม
ในตลาดว่าเออคิดว่าการเมืองน่าจะเป็นภาพแบบนี้ก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นช่วงนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้
อืม ฮะ
อันนี้ก็พอดีผมคิดว่าเนื้อหาอีกอันนึงเนี่ยที่อยู่ใน paper strategy อันนี้ของผมก็คือเรื่องของตัวแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยถ้าคุณฟุกเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะดูว่า จริงๆเนี่ย เนื่องจากเราคาดว่าไตรมาสสองครั้งนี้เนี่ยงบมันน่าจะแย่ลงทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter
อืม ทักคิววันคิวฮะ
ครับผมเยียนเยียแย่เพราะว่าฐานสูงครับผมเพราะว่าถ้าไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ย กำไรแตะไป สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ฮะ
ค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าตอนนั้นตัวราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเหรียญ นะครับแล้วก็กลุ่มโรงกลั่นเนี่ยอัตราค่าการกลั่นเนี่ยของเขาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ลดลงตามราคาน้ำมันนะครับ
อืม
แล้วก็ quarter quarter เนี่ยก็เป็นเรื่องของ seasonal ด้วยนะครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็รวมถึงตัวแบบอาจจะมีรายการพิเศษบางอย่างในพวกหุ้น Stark นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าแบงก์อาจจะมีการตั้งสำรองเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ฮะแบงก์นี่เราคาดลงคิวคิวกับทุกคนเลย
อ๋อครับผมก็เห็นคุณฟุกก็ทำผมคิดว่าก็เป็น
อืม
guideline ได้ระดับหนึ่งนะครับเอ่อณวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยผมคิดว่าเอ่อถ้าดูเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ลดลงเนี่ยคาดว่าจะลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ quarter quarter ส่วนกำไรเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทสำหรับไตรมาสนี้นะครับโดยรวมของทั้งตลาดเลย
ฮะ ของทั้งทั้งตลาดเลย
ครับใช่
ครับ
ครับผมแต่ว่าผมก็ลองไปดูหุ้นนะครับหุ้นตัวไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับที่คาดว่าจะมีกำไรเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ quarter quarter นะครับแล้วก็มีกำไรเติบโตแบบ year on year อย่างเดียวนะครับแล้วก็แบ่งมาเป็นว่าเป็นคำแนะนำซื้อ consensus เป็นซื้อนะครับแล้วก็ consensus เป็น hold แล้วก็ consensus เป็น sell นะครับก็จะแบ่งตามนี้ผมคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักครับผม
ฮะ ครับ ก็ก็รอถ้าเกิดสนใจหุ้นตัวไหนก็ลองดูได้ใน paper เรานะฮะออกไปแล้วเมื่อเช้า
ครับผม ส่วน ถ้าเป็นนักลงทุนของเราเนี่ยเราเพิ่งออกคาดการณ์ด้วยนะครับว่า
อือฮึ
ตลาดคาดการณ์เท่าไหร่แล้วเราคาดการณ์ไว้เท่าไหร่
อ่า
ก็อาจจะไปดูรายละเอียดของแต่ละตัวว่าโอเคเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยเราคาดกำไรไว้เท่าไหร่เนี่ยก็สามารถที่จะไปดูใน paper ของเราได้ครับผมเพิ่งออกไปเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
อืม อ๋อโอเคเลยฮะ
ครับผม อันนี้ก็มาสรุปนะครับว่ากลยุทธ์การลงทุนนะครับก็เราคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยเรามองสี่ธีมหุ้นที่น่าสนใจแต่ว่าอาจจะเป็นนักลงทุนที่ต้องรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงสักนิดนึงนะครับเพราะว่าการเมืองเนี่ยเราเห็นความชัดเจนเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังแบบยังมีความไม่แน่นอนอยู่อ่าแต่ว่าเราเห็นแสงสว่างบ้างละในปลายอุโมงค์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นธีมหุ้นสี่หุ้นที่เราน่าสนที่คิดว่าน่าสนใจเนี่ยก็ธีมแรกเนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นธีมหุ้นที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันนะครับแล้วก็โอกาสที่จีนจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมคิดว่าตัวเลขไตรมาสสองนะครับของจีน
อือฮึ ไม่แน่นอนส่งอยู่อ่า อ่าฮะ
จี ดี พี เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะแย่กว่าคาดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็รัฐบาลจีนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ
ฮะ
ก็อยากจะคิดว่าราคาน้ำมันเรามีมุมมองเป็นบวกด้วยนะครับโดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมที่เริ่มจะมีการลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมนะครับจากรัสเซียแล้วก็รวมถึงทาง ทางซาอุด้วยที่ขยายเวลาการลดกำลังการผลิตออกไปอันนี้เป็น fundamental ที่แท้จริงที่จะผลักดันให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็รวมถึงสหรัฐเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องกลับมาเก็บน้ำมันในคลังสำรองอย่างที่เขาขายไปก่อนด้านนี้ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังชอบหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มพลังงานอยู่นะครับ
ที่มันลงมาเยอะ อ่าฮะ ครับ
ก็อย่างเช่นปตท ปตทสผ ท็อป เอส ซี จี พี แล้วก็ ฮาน่า นะครับก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็จีนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ฮะ ครับ
ธีมที่สองเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่ผมเรียนไปว่าภาพรวมตลาดเนี่ยกำไรจะลดลงทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับแต่ว่า หุ้นตัวไหนที่มันสามารถมีกำไรเติบโตทั้ง year on year และ quarter on quarter ได้เนี่ยมันดูมันดูน่าสนใจนะครับมันดูโดดเด่นนะครับถ้าเป็น year on year แล้วก็ quarter on quarter ที่เติบโตได้ทั้งสองกรณีนี้เนี่ยก็เรามองตัว Advance นะครับตัว บี เอ็ม บี กริม Ichi อาร์ บี เอฟ เซเป้ เอส ไอ เอส บี เอส เอ็น เอ็น พี ครับที่คาดว่าจะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter ส่วนถ้าจะเติบโต
คิว คิว
คิว สอง เนี่ยเติบโตเฉพาะ year on year เนี่ยเอ่อก็มีหุ้นหลายตัวที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่น Aura นะครับซึ่ง Aura เมื่อวานนี้ก็โอ้โหราคาก็ขึ้นขึ้นดีเลยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นใน
ขึ้นขึ้นเยอะ ใช่
Stock Focus ที่เราเลือกไว้ในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับเอ่อแล้วก็มีตัว บี บี แอล นะครับมี ดี เอ็ม เอส ซี พี ออล ซี พี เอ็น เค ที บี มีนา เอส ไอ ซี ที แล้วก็ตัว Siri นะครับ Siri เนี่ยก็เอ่อมีอ่อนไหวกับเรื่องของการเมืองด้วยนะครับแล้วก็งบไตรมาสสองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกมาดีแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลด้วยนะครับก็ถือว่ามีมีหลายธีมที่เกี่ยวข้องสำหรับตัวนี้นะครับ
อือฮึ อ่าฮะ
ธีมที่สามจะเป็นหุ้นพื้นฐานดีนะครับที่คาดว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครับผม เอ่อเราก็ไปดูนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่จะจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลได้มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีปตท.ปตท.สผ. เอ็กโก เค เค พี Land and House สุภาลัย ซิริ ทัสโก ซาบีน่า แล้วก็ ดี เอ็ม ที ดอนเมืองโทเวนะครับอันนี้เป็นน้องใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากนะเพราะเข้ามาเกือบสองปีแล้ว
ฮะ
แต่ก็ดูว่ามีการการจ่ายเงินปันผลที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ธีมสุดท้ายก็จะเป็นธีมที่เคยถูกกดดันจากเรื่องของนโยบายพรรคก้าวไกลนะครับแต่ว่าก็มีการเก็งกำไรมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผมคิดว่ายังมีโอกาสที่ฟื้นตัวแต่ว่าอาจจะต้อง selective นิดนึงนะครับอย่างเช่นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็อย่างเช่น บี กริม เอสโก จี พี เอส ซี Gulf แล้วก็ ซี พี เอ็น นะครับแล้วถ้าเกิดมองข้ามช็อตว่าโอเคถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ มีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วมีนโยบายต่างๆออกมาที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเราก็มองตัวพวกค้าปลีก
อืม
ค้าปลีกที่ชอบเนี่ยผมกับคุณฟลุกก็ชอบเหมือนกันนะครับก็คือตัว ซี พี ออล กับตัว ซี พี เอ็กซ์ นะครับก็คือ Macro เก่าแล้วก็ Finance ก็อย่างเช่น เอ็ม ที ซี Eon นะครับ
ฮะ
แล้วก็รวมถึง STEC กับ CK เป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างครับผม
ครับ อัน <coughs> ในในในไหนเจอพี่นพแล้วฮะอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะฮะแต่เห็นสไลด์นี้น่าสนใจจริงๆธีมหุ้นสี่อันนี้ผมเห็นด้วยทุกอันเลย
ครับ
แต่ทีเนี้ยหุ้นมันเยอะผมว่าเราลอง scope down หน่อยไหมฮะว่าสมมติถ้าข้อหนึ่งเดี๋ยวผมเลือกหนึ่งตัวพี่เลือกพี่นพเลือกหนึ่งตัวไม่รู้ว่าตรงกันหรือเปล่า
ครับ
ลำพังข้อหนึ่งเนี่ยถ้าเลือกหนึ่งตัวพี่พี่ชอบตัวไหนฮะ
เลือกสผครับ
เลือกสผ ถ้าผมผมชอบ เอส ซี จี พี นะฮะ
ครับผม
แต่ผมสผก็เห็นด้วยกันนะฮะแต่ว่าราคาน้ำมันก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกแต่ เอส ซี จี พี เนี่ยถ้าเกิดแบบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาคจีนออกมาเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะมี rebound กลับมาแล้ว เอส ซี จี พี ตอนหลังเนี่ยมันผันผวนกับเศรษฐกิจจีนมากก็อาจจะได้ได้ประโยชน์ตรงนั้นด้วยนะฮะ
ครับ
อ่าต้องวงนิดหนึ่งสผกับ เอส ซี จี พี นะฮะแล้วข้อสองหนึ่งตัวพี่ชอบอะไรครับ
อ่า ตัวเดียวเลยเหรอครับ
ครับผม
อืม
ผมเลือกก่อนผมชอบ เอส ไอ เอส บี
อ่า จริงๆผมก็ชอบแต่ว่าเออราคาก็ขึ้นมาพอสมควร
สามสิบแปดบาทละอ่าฮะ
ใช่แล้วมัน rebound เร็วมากเลยเอ่อผมอยากจะเลือกเป็นตัว
อืมอืม
ซี พี ออ แล้วกันครับ
อ่า ซีพีโอนะฮะ
ซี พี ออครับผม
โอเค
เอ่อแล้วก็หุ้นที่
ข้อสาม
ข้อสาม
ปันผลมากมีระหว่างการมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์
ผมก็ชอบสผครับผม
ส สพเหมือนเดิมนะฮะ
แต่เอสโก้ขอเลือกสองตัวได้ไหม
อ่าอ่าเป็นเอ็กโกสลับสลับกันจะได้ไม่ซ้ำกับตัวข้างบน
อ่าเอสโก้ผมเอสโก้ครับ
อ่าฮะ อ่ะผมชอบแลนด์เฮาส์แล้วกัน
อืม
แลนด์เฮาส์ก็ก็หุ้นอยู่โซนล่างส่วน
ใช่อยู่โซนล่างใช่ผมยอมรับเลย
เออส่วนส่วนส่วนตัวผมชอบหุ้นที่อยู่โซนล่างมากกว่าหุ้นแบบไปไล่ซื้อผมไล่ซื้อไม่ค่อยเก่ง <laughs> เวลาเห็นหุ้นขึ้นแล้วซื้อตามแบบไม่ไม่ค่อยกล้านะแต่ถ้าแบบลงมาโซนล่างแล้วก็ค่อยทำฐานแล้วค่อยเริ่ม
<laughs>
turn เนี่ยผมชอบหุ้นทรงนี้มากกว่านะแลนด์เฮาส์ในทรงนี้เลยข้อข้อสุดท้ายตัวเดียวครับพี่
อืม ครับ ข้อสุดท้ายตัวเดียวแหมก็ต้องผมอยากเลือกรับเหมาสักตัวหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำกับข้างบนนะครับเอ่อผมขอเป็น
อ่าฮะ ฮะ
ซี เค แล้วกันครับผม
ฮะ <laughs> แย่งผมเลยผมก็จะเลือก ซี เค เหมือนกันฮะ ซี เค ก็เมื่อวานก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังในรายการเมื่อวานผมคิดว่าถ้าภูมิใจไทยเข้ามาอยู่รัฐบาลเนี่ยได้สายสีส้มแล้วหุ้นมันน่าจะ rebound กลับไปแบบยี่สิบต้นๆได้นะครับ
ใช่ earning ก็น่าจะดีด้วยนะครับ
ใช่ถ้าเกิดผมไม่ได้ ซี เค แล้วผมเอา แมคโคร แล้วกัน
อ่า
แมคโครเนี่ยก็คือช่วงที่ผ่านมาก็มาลงมาเยอะ
อืม
แล้วก็ต่อให้รัฐบาลไม่มีอย่างน้อยก็ได้ท่องเที่ยวก็ก็ดีระดับหนึ่งละรัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผมว่าสุดท้ายแล้วซื้อของแมคโครไม่ได้แต่ซื้อของโชห่วยได้โชห่วยก็ต้องซื้อแมคโครอยู่ดีแล้วก็เห็นช่วงในอดีตเวลาพวกมีช็อปดีมีคืนหรือแบบคนละครึ่งอะไรเงี้ยยอดขายแมคโครมันโตขึ้นจริงฮะก็เลือกตัวแมคโครแล้วกันเพราะ
อืม แต่แมคโครนี่ตอน คิว สอง เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับแต่ว่าคิว
ใช่ใช่คิว
สาม คิว สี่ จะดีใช่ไหมครับ
ใช่ คิว สอง เนี่ยจะโดนกดดันเรื่องนี้นิดหนึ่งเรื่องเรื่องดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยจ่ายแต่ คิว สอง เนี่ยน่าจะเป็น peak ละไตรมาสสามไตรมาสสี่แต่ตอนนี้เขา convert จาก bank loan กลายเป็น debenture หมดละ
อืม
เพราะฉะนั้นสาม สี่เนี่ยปกติเขาจ่ายดอกเบี้ยจ่ายไตรมาสละแบบเกือบ สองพัน มันน่าจะเหลือสักพันกลางๆได้นะเพราะฉะนั้นกำไรก็เพิ่มขึ้นมาอีกห้าร้อยก็ถือว่าไม่ไม่แย่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็หน้านี้นะฮะถ้าเกิดทุกท่านสนใจหุ้นมันเยอะไปอยากจะ scope down ลงมาหน่อยผมว่าหุ้นที่เราวงๆเนี่ยฮะผมว่าน่าน่าน่าสนใจเป็นคัดในคัดมาอีกทีนะฮะ เอ่อมีคำถามบอกว่าขอ Land House กับสผแนวรับแนวต้านด้วยค่ะเดี๋ยวอันนี้ผมติดไว้ก่อนฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับมาเล่าให้ฟังนะแนวรับแนวต้านสผกับตัว Land House นะฮะ ไม่ไม่รู้พี่พี่นพมีในใจหรือเปล่า
เอ่อ Land and House มีในใจครับ
จำได้ไหม
ถ้าถ้าเกิดเป็นตัว Land and House เนี่ยเอ่อผมมองประมาณสัก สามจุดสี่ ประมาณเนี้ย สามจุดสี่เป็นเอ้ยขอโทษ
สามจุดสี่ เอ้ยแปดจุดสี่แปดจุดสี่
แปดจุดสี่แปดจุดสี่เป็นแนวรับผมพูดผิดครับผม
เอ๊ะเมื่อกี้พี่วัดก็พูดถึง Land House นะแนวรับ
ใช่ไหมฮะ
เอ่อแปดแนวแปดจุดสี่แล้วก็แนวต้านแปดจุดแปด
อ่าใช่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 ครับผม
อ่าถ้าจำถ้าผมจำไม่ผิด อ่าฮะ สผไม่ไม่แน่ใจเมื่อกี้ฟัง ไม่ไม่แน่
สผถ้าผมจำ pattern เนี่ยก็คือยกกรอบขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับเบรกขึ้นมานะครับ
ฮะ ครับ
เอ่อแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่แม่นเรื่องเรื่องแบบระดับราคาเท่าไหร่
อ่าอ่า
แต่แต่ดูแล้วเป็นแบบการเบรกขึ้นมายกตัวขึ้นมาแล้วเล่นกรอบบน
ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดตัวนี้อีกทีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแนวรับแนวต้านกับสผเป็นเท่าไหร่นะฮะ ก็น่าจะ น่าจะครบถ้วน เอ่อ ครบถ้วนจริงๆตอบทุกคำถามแล้วฮะถ้างั้นถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ถามมาได้นะฮะหรือเก็บไว้คำถามแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาตอบให้นะครับพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมครับ แปดโมงสิบห้า ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ